เด้งเอ้า อ่ะหมูเด้ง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 เอ้า อ่ะดิดูดิดูดิดูแล้วก็ดูดิ อ่ะดิดูดิดูดิดูแล้วก็ดูดิจิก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 มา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 หมูเด้ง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  อ่ะหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง ขอบคุณค่ะ เธอ hardcore ขึ้นเรื่อยๆนะ ทำไมฉันทำหน้าแบบเข้มแข็งขรึมมากเวลาเต้นอะ ฮะหมูเด้งมันต้องเข้มขรึมเหรอ หมูเด้งมันต้องเต้นแรงขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมคะ ลูกเรา ลูกเหมือนเรา โอ้ย คุณพี่ แล้วไปพักไหมไปพักก่อนไหม ไปพักไม่ไปด้วย เอาแล้ว พักพักพักเอากัดก่อนเหนื่อยเหรอ เหนื่อยไหม หายใจก่อนหายใจเข้าสิหายใจเข้าก่อน หายใจเข้าหายใจเข้าทางจมูก หายใจออกทางปาก อีกครั้งนึงหายใจเข้าทางจมูก หายใจออกทางปาก หายใจเข้า อุ้ยมันไม่มี หมาฝรั่งด้วย อยากได้มังกรไหม เนี่ยพูดถึงมังกรสิ dragon ไม่เอาเนาะโอเคไปไปพักไป ไปเล่นไปไปเล่นไปไปไป ไปไหนก็ไป ไปไหนก็ไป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 นู่นไป ไปไหน
ไม่ไปนั่น
ไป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 นู่นนะ
ไปนั่น
ไม่ไปนู่นเดี๋ยวป๊าป้า angry นะ ป๊าป้าบอกว่า Era ป๊าป้า sleeping นี่นะป๊าป้าดุนะ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะมันไม่นั่งแล้วนะมันไม่ขอเวลาส่วนตัวแป๊บนึง
มันไม่โดนเกลือ
อะ
ยาที่โทฟี่อย่างนี้นี่นี่นี่
มาแล้ว ป๊ามาแล้วแล้วรีบขึ้นมาแล้วแล้วขึ้นมาแล้วแล้วขึ้นมาขึ้นขึ้นมาขึ้นขึ้นขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา มาแล้วมาแล้ว มาแล้วเดี๋ยวปิดปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ เปิดตัวยิ่งใหญ่มากคุณพ่อทำเป็นแบบแหม เป็นมังกรมาเลยนะป๊าป๊ามังกรมา ไม่มาแล้วป๊าแกล้ง ตกใจป่ะ เหนื่อย มันเหนื่อยอะไรนะวันนี้อ๋อ
There she goes.
มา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 หมูเด้ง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 
หมูเด้ง
ดิ้ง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 มามาหมูหมูเด้ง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 ดิ้ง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 อะดีดูดีดูดีดูแล้วก็ดูดีดิ้ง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 อะดีดูดีดูดีดูแล้วก็ดูดีดิ้ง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 มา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 หมูเด้งหมูเด้ง
Okay, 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 okay.
พ่อเพิ่งตื่นพ่อเพิ่งตื่น
Okay. Hi, baby.
Good morning ยัง
Give me.
Come here.
อ๋อเอาแล้วครับเฮีย Hi Good morning จักรจี้
This one for you.
This one for you. I make for you. อ่าน้ำเปล่า
Hey, do your
ให้พ่อช่วยคุยแทนแล้วตอนนี้ Good morning everyone.
สวัสดีครับ
อืม
Good morning. What is this? What is this?
This is we make boiled egg from this machine. เครื่องต้มไข่อเนกประสงค์
Really?
ใช่ You can make boiled egg, you can make uh, ยางมะตูม egg, you can make um, herbs, boiled herb egg อะไรอย่างนี้ So you don't need to จับเวลา You don't need to huh?
Hmm?
Yes, baby.
Please, can
Hmm?
Protein.
Protein? Protein for Papa?
Yes. You want?
You want?
Yes.
เหนื่อยแล้วเนี่ย
Okay. I'm
Mm.
ทุกคนใครอยากคุยกับพี่แอชค่ะ พิมพ์แบบคุยภาษาไทยได้เลยนะ คือเขาอยากฝึกภาษาไทย แล้วก็เวลามีคนโต้ตอบกับเขาอะสามารถพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษที่เป็นภาษาไทยได้เลย เช่นแบบ ผมรักคุณอะไรเงี้ยก็ P H O M R U K K H U N อะไรเงี้ยพิมพ์แบบแบบเนี้ยเดี๋ยวเขาจะได้อ่านแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้สอนภาษาอังกฤษเขาภาษาไทยเขาได้ด้วยเฮ้ยพิมพ์เป็นภาษาคาราโอเกะได้เลยครับไม่ใช่พิมพ์คำว่าคาราโอเกะเออตรงตัวเกินไปนะคะคุณอะไรเนี่ยคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นี่คือชอบอ่านนะเนี่ยซาร่ากินแต่ของไม่อ้วนเลย
Mommy, I'm make
เบาๆค่ะเบาๆอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา
Mommy.
ในโปรติเชให้ป๊าป๊าเหรอ
Yes.
อย่าให้เสียงมันดังสิคะโปโปนะโอ้ยวันนี้เป็นเหมือนออกกำลังกายอ่ะอืมขอบคุณค่ะให้ก่อน นี่ uh, talk to you ไม่อ่านไม่ทัน
People con pa tad arai.
This one fire
พี่เป็นคนประเทศอะไรครับ Who
It was like Papa, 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 it's good.
which which country you come from?
From United States of America.
ไม่ใช่
เป็นคนประเทศอเมริกาค่ะ
Taste?
Yes, you do it.
Good.
You like it good for the face?
เฮ้ย คุณพ่อดูใจดี เกินค่ะ ใจดีเกิน ทำอะไรคะ
Papa,
Yes, baby.
you to make put with Papa.
เออเขาจะทำ
Shut up.
protein shake กับป๊าป๊าเขาจะมี moment พ่อลูก
Check, check five. You get everything you need to.
เขาจะเขาจะทำ moment พ่อ ลูกกัน
You have to check for now a big one is. Open
เคยเจอ
window. Turn on
โอ้ตัวจริงโคตรสวยพี่ใช้คำ
You are big one and
เกินไป ไปโรงพยาบาลโคตรสวยเธอ คุณพ่อชื่ออะไรครับ
it's small one.
ชื่อ
This one,
ชื่อแอชค่ะ
this one for Papa.
พี่แอ ช
For Papa protein shake.
This one for you.
ป๊าป๊ากินโปรทำ protein shake กับนม
Like that.
แลคตาซอยนะ <laughs> ยังไม่ได้ปักตะกร้า คงไม่เป็นไรหรอกเนาะ
Not that one, baby.
คงไม่โดนหรอกเนาะ คือเวลาทำอาหารเงี้ยมันจะชอบมี product แล้ว
Hey, hello.
TikTok ชอบเตือนว่า คุณโชว์สินค้าแอชคาราบาว
Papa.
ไม่ใช่แอชบราวอ่ะ ไม่ใช่
You to make a salad and putting in a big vegetable.
ขอบคุณค่ะ น้องพูดไทยได้ ค่ะ
Ah.
น้องพูดไทยได้
Mm. Thank you.
ก็เวลาแม่พูดแม่จะ พูดไทยกับเขาเขาก็จะตอบเป็นไทย
You have that good? Yes,
มามีขา
yes, Papa.
อะไรเงี้ยเขาก็จะเรียก
Mm-hmm.
You eat apple.
ใช่หน้าเหมือน
Mm-hmm.
กันพ่อแม่ลูก
No one eat apples.
แปลกนะ ถ้าไม่เหมือนกันนี่
I want to eat this eat.
ต้องคิดละ
I eat item.
ถ้าไม่เหมือนกันนี่ต้องคิดละ
What is this?
Hmm.
Grape.
Good.
Mm.
น้องน่ารัก ผมทรงนี้สวยมากอุ๊ยขอบคุณค่ะ
Papa,
เก๋เนาะแม่ยังอยากได้เลย
and salad vegetable and strawberry.
นี่กำลังคิดเหมือนกันว่า อยากทำผมแบบแอล่า
And
แต่แค่ก็กลัวว่าผมจะ เสีย
You have salad?
แต่คือนึกออกปะถ่ายรูปคู่กันมันน่าจะเป็นคอนเทนต์เอ้ย น้องพูดนี่ พี่
Papa gonna make coffee.
แอร่าขายแบบว่า make coffee ได้ไหมนี่แอร่า
I make double two.
แอร่า make
Help!
แอร่าอีกแล้วเธอ this this side อ่า
Oh, Aaron make protein.
แอร่า make protein and coffee for papa.
อ่า
Proteins.
ไป
Papa,
สาม คนก็ต้องเลื่อนกล้องนิดนึง
you have Daddy, Daddy, Daddy.
Yeah, you make this. This is so good.
ของเต็มมาก
Yum.
ใช
This one is for you,
่
Um,
Papa.
yum, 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 yum.
Tonight.
อันนี้เป็นแบบไข่ต้มจากเครื่อง <coughs> เครื่องต้มไข่อเนกประสงค์ อร่อยไหมคะ
Hmm?
สุดยอดเลยไหมยำโมบอยเอ็กมันไม่แกะให้ ยังไม่ได้ลองทำเป็นไข่ยางมะตูมเลย ต้องลองทำเป็นไข่ยางมะตูมดูละเดี๋ยวให้กินให้หมดก่อน Here new one
Mm.
ยำไข่ต้ม
Yum. Gaitom.
Um, I think.
แอลล่าบอกป๊าป๊าสิแอลล่าทำไข่อะไรคะ ไข่ต้มใช่ไหมคะ ไข่ต้มใช่ไหมคะ
Wow.
Uh-oh.
อุ้ยอุ้ยอันนี้ take it out ปึ๊บ
Where's the music?
โอ้ลืม music เลย คุณพ่อ คุณพ่ออ่านก่อน คุณพ่ออ่านก่อน
Yours is egg there. You have to try it.
Bless you.
Thank you.
ป๊าป๊า you can read comment นะคะ
I recommend a charger.
อดีตดูดีดูดีดูแล้วก็ดู ดี
Do what Era does.
<laughs> ทำตามแอร่า You wanna
Copy Era.
you wanna grind the coffee first so I can use the charge? ชาร์จก่อน มีใครคุยกับคุณพ่อบ้าง ค่ะผัวน่ารัก ขอบคุณค่ะ ทุกคนฝากค้างคาวกินกล้วยมาอย่างแม่วันนี้ <laughs> คุณชูก้า คุณชูก้า come back again, like where is the music? ค้างคาวกินกล้วย คุณชูก้า ยังไม่มารอรอคุณชูก้าเลยทำอะไรกันคะ
You very touch it.
What'd you say?
ทำกาแฟกันค่ะ
But I'm bear.
Do what
คุณชูก้า ขอบคุณที่ทักมาเดี๋ยวจัดให้เลย
my
วันนี้ยังไม่ได้มาเลยค่ะค้างคาวกินกล้วยอ่ะ คุณชูก้า remember
Oh, somebody made coffee.
I <laughs> already make coffee.
Somebody made coffee.
Era make coffee.
Sugar.
Wait for me. Wait for me,
คุณชูก้า คุณชูก้ามา ทัวร์
I can't make coffee without my music.
My motion guys.
I need music. A very specific song.
Two.
Yeah.
พี่แอชบอกว่าเขาไม่สามารถทำกาแฟได้ถ้าขาดเพลง
What do you need to do? What is need to do? What's that to shoulder yet?
Hmm?
What at your shoulder do, baby need to show it? Have you met talking about it?
พูดไทยได้ค่ะ
Make coffee, not music. <laughs> No, baby. Make coffee and make music, baby.
I need to just talking to everybody talking me.
Coffee is like the the musical drink. It's the drink of music, baby.
อืม
And then like music is like the coffee of sound.
เดี๋ยวมาครับแป๊บนึงคุณชูก้า คือไม่ได้ชาร์จแบตไม่ได้ชาร์จแบต